โอเคครับ ทุกคนต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ Leo Channel โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนตัวละครเป็นสาย fighter นะครับ ที่ผมทดลองก็อยู่ Florentino นะครับ ถ้าผมสอนเล่นนาคอสเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะบอกคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับใครอยากให้ผมสอนเล่นตัวละครนาคอสนะครับ ก็สามารถมาทักทายผมได้นะครับ ใครคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าให้ผมสอนเล่นตัวอะไร วันนี้ผมจะมาสอนตัวละครเล่นชื่อว่า Florentino นะครับ เราไปดูที่ไอเทมกันเลย let's go ก็สำหรับเซตไอเทมนะครับผมใช้เป็นเซตนี้นะครับ เพราะว่าดีมอนมัน Florentino เป็นตัวขาตายนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นตัวตาตายหรอกนะครับ แต่ว่ามันแพ้ carry แต่ว่า carry ก็แพ้ Florentino เหมือนกันนะครับ แต่ต้องดูที่จังหวะนะครับ ชิ้นแรกผมออกเป็นเกรดเกมนะครับรองเท้ากันซีซีถ้าเราออกรองเท้า Sonic Boots เนี่ยมันจะ combo ช้านะครับ ต้องออกเป็นรองเท้าเกรดเกมแล้วก็ออกหมัดด้วยนะครับ ตอนต้นเกมเพื่อเอาชีวิตรอดมาได้ตอนที่เราจะลำ สมมุติเราพลาดอย่างเงี้ยเราก็ไม่ตายนะครับ ต่อไปก็บอกเป็นโพเคนครับจอกจอกจอกเกาะพวกเอ่อ carry ตัวบางๆได้นะครับ แล้วก็บอกเป็นโมมิอาร์มนะครับ จอกเกาะพวกแท้งได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมเดนออฟทอยครับกันเวทนั่นเองก็คือสามารถกันพวก ตัวละครที่ที่มีพลังเวทแวมไพร์เยอะแยะนะครับ แล้วก็ Blade of Guilty หรือว่าก่อเกิดนั่นเองครับผม นี่คือเซตไอเทมที่ดีที่สุดของ Florentino แล้วนะครับ ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ไม่เดี๋ยวผมพูดถึงขอไปด้วยก่อเกิดสามารถ ปรับ เปลี่ยนได้นะครับ ก็จะเป็นเคียวนะครับ ถ้าสมมติเราซื้อก่อเกิดมาแล้วใช่ไหมสมมติเราใช้ตายเกิดไปแล้วทุกคนก็ขายตายเกิดทิ้งแล้วมาซื้อนี้ครับ เป็นเคียวนั่นเอง สามารถเมื่อเราเลือดน้อยทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำให้เรามีชีวิตรอดมาได้ตอนที่เราใกล้จะตายนะครับ โอเค rune ไม่เต็มขออภัยด้วยนะครับ ก็ผมใช้เป็น rune ของคีสิบหกใช้เป็น rate สิบเมตรสปิริตสิบเมตรดานคอสิบเมตรครับ ทุกคนดูนะครับ มันจะมีอากาคินะครับ แล้วก็ เอ่อเอสซิเนตนะครับเอสซิเนตพูดผิดสปิริตพูดผิดนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับพลังโจมตีบวกความเร็วเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็กระดานคอนคอพลังโจมตีเจาะเกาะนี่ครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปลุยในโหมดหนึ่งๆกันเลยนะครับทุกคน let's go ผมขอตัดไปในเกมเลย ก่อนที่ผมจะเริ่มเกมนะครับ ผมจะมาบอกอธิบายก็คือ spell อะไรก็ได้นะครับ ทุกคนอาจจะเป็น Flicker หรือจะเป็น Sprint หรือจะเป็น Punish นะครับ ก็คือ Punish เอาไว้ฟาร์มนะครับ Sprint กับ Flicker เอาไว้หนีนะครับ หรือว่าจะ combo ต่อเนื่องนั่นเอง ผมแนะนำว่าไม่เอาเป็น Execute นะครับ ถ้าเก่งทุกคน ถ้าทุกคนเก่ง Execute แล้วทุกคนแนะนำลอง Sprint กับ Flicker นะครับ ลองจะเป็น Flicker เลย เราตัดไปในเกมเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ อันดับแรกครับเราเป็น Nether Wind Gem แล้วก็ซื้อรองเท้ากินในเกมล่วงหน้าครับ เพราะว่าเจอซิลมันสามารถเอ่อ slow ซี ซี เราได้นะครับ ที่เราทำให้เราไม่ไม่ combo ต่อเนื่อง ให้อัพ skill สองหรือ skill หนึ่งก็ได้ความที่ถนัดของเรานะครับผมขออัพ skill สองก็แล้วกันนะครับ อัพ skill สองหรือ skill หนึ่งก็ได้นะครับ ตอนนี้ซิลไปไหนไม่รู้ ซิลหายไปไหนจ๊ะ อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว
First blood!
เกือบตายเลยนะครับเมื่อกี้ ปวดหัวเลยนะครับ ลำมั่วไปเลย หยอกหยอกครับ ผมลำดีนะครับ การตั้งค่าโจมตีนะครับ การตั้งค่าโจมตีฮีโร่ของ Florentino ให้นำเป็นโจมตีฮีโร่ที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะลำนะครับ ตัวที่ฮีโร่ที่อยู่ใกล้เราที่สุด ถ้าเป็นด่านสุดเนี่ยผมว่ามันน่าจะเล็งตัวที่มันเลือดน้อยกว่านะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ใครที่ถนัดก็สามารถใช้ได้นะครับ ปาดอก โอเค โดนด้วย เกือบตายนะครับ เดี๋ยวผมขอขายมูวี่อาร์มไปก่อนนะครับ ผมขอออกกันเวทหน่อย ซิลเริ่มแรงแล้วนะครับ กดซื้อล่วงหน้าไว้นะครับทุกคน เราจะได้ไอเทม ฟิกเกอร์ เด็บเลือดได้ อ้าว ปลาดอกไปโดนด้วย ยังไง ยังไง เกี่ยวเรื่องอยู่เนี่ย เอาเลย เอาเลย โลด้วย สโลปเก็บดอกช้าจริง
You have defeated an enemy!
ที่สามร้อย ต่อไปผมขอเป็นมูมิอาร์มก่อนนะครับ หรือว่าจะออกโปรเฟนก็ได้ก่อนนะ เพราะว่ามูมิอาร์มมัน ฟาริโนควรใช้เรื่อยๆนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ผมไม่ออกไป ก็ต่อไปผมจะรีวิวในโหมดสักครู่นะครับ อี พี สองนะครับ เพราะว่าผมผมใช้แอปนะครับ มันถ่ายไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับ ยืนอยู่ยืนอยู่ เรียบร้อยครับชนะ ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าคนนี้จะไม่เก่งเท่าไหร่ครับผมต้องไปรอในโหมด ห้า วี ห้า อี พี สอง นะครับผมขอปิดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวใหม่อีกรอบนะครับ